ทางจักรยานในหลายจังหวัดก็เพิ่งจะ มีกันครั้งแรกทางจักรยานในหลายจังหวัดก็เพิ่งจะได้มีการคนเพิ่งจะเคยสัมผัสกันด้วยในช่วงเดือนสิงหาคมอาจจะเป็นก่อนสิงหานิดนึงกรกฎาสิงหาก็เริ่มมีสีสันของการทาสีอะไรกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็งบแต่ละจังหวัดจะคล้ายๆเท่าๆกันคราวก่อนเนี่ยที่ทาสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
10 ล้าน
อันนั้นตุลานะถึงจะเสร็จยังสรุปไม่ได้เขาบอกขอเวลานิดนึงที่จะปรับปรุง
แต่ว่าก็ทำก่อนสิงหาไง
ใช่
เพราะตอนปั่นเพื่อแม่ก็เขาก็ปั่นกัน
ค่ะ
แต่นี้ก็อีก10 ล้าน
<laughs> อันนี้เกิดขึ้นที่พังงาค่ะคือฟังดูแล้วโครงการก็ดีๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชมรมนักปั่นจักรยานที่จังหวัดพังงาบอกว่าเส้นทางที่ปั่นเนี่ยมันดูแล้วเหมือนจะใช้การไม่ได้จริงที่สำคัญคือเพิ่งสร้างเสร็จมาแค่1 เดือนเท่านั้นปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะ
คนใต้บอกว่าเห็นทางปั่นจักรยานแบบนี้พังฮาเลยฮะ
ชมรม แล้วมานั่งรวมตัวกันแบบนี้แล้วใช้ location ข้างหลังนะคะเป็นเรือต่อ813ที่หมู่5ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าอันนี้เป็นชมรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงาเขามารวมตัวกันเพื่อจะทดสอบสภาพถนนจักรยานเส้นแรกของจังหวัดที่เพิ่งก่อสร้างเสร็จนะคะหน้าถนนบางหลาโอนสิ้นสุดที่หัวสะพานบ้านบางเนียนมีระยะทางทั้งหมดเนี่ย2
เดือนเดียว
กิโลเมตรด้วยกันนะคะจนถึงบ้านบางเนียงแต่ปรากฏว่าพื้นผิวถนนนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็มีน้ำท่วมขังตลอดเส้นทางบางช่วงเป็นคลื่นแล้วก็มีรอยแตกร้าวด้วยนะคะประธานชมรมเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงาคุณสมนึกทองเพชรบอกว่าถนนจักรยานสายนี้งบประมาณก่อสร้าง10 ล้านอย่างที่คุณกฤษบอกออกกำลังกายเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและประชาชนแต่หลังจากทดสอบแล้วพบว่าถนนสายดังกล่าวไม่ได้มาตรฐานอย่างแน่นอนทั้งที่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานค่ะ
มาทดสอบดูแล้วเนี่ย คือคุณภาพแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ น้ำขังอย่างเงี้ยคือมันยังไม่สามารถที่จะใช้งาน ได้จริงๆนะครับผมดูในจังหวัดอื่นๆที่เขาทำเส้นทางจักรยานเนี่ยเขาก็มีป้ายอะไรที่ชัดเจนอันนี้มีป้ายนิดเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเส้นทางจักรยานอะไรเลย
ก็นักปั่นจักรยานรายอื่นๆก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกันว่ามันยังไม่ใช้การได้สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากโดยเฉพาะช่วงที่คุณผู้ชมจะเห็นมันมีทางน้ำขังแบบนี้
เนี่ย
นักปั่นไม่รู้หรอกว่าจุดนั้นที่มีน้ำขังจะมีหลุมลึกหรือว่านี่ก็เป็นท่อที่มันทรุดลงไปไม่ได้มาตรฐานด้วยนะคะแทนที่จะเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวบางทีมันอาจจะเป็นจุดด้อยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ดีก็ทำให้ดีกว่านี้ได้ไหม
แล้วดู เดี๋ยวว่าแต่อะไรเลยแค่ถนนที่รถมันวิ่งวิ่งทุกวี่ทุกวันเนี่ยถนนที่เป็นช่องจราจรปกติ
ค่ะ
พังแล้วพังอีก
ค่ะ
แล้วทางจักรยานเนี่ยนี่ โอ้โหแล้ว
พูดถึงเส้นทางเขาก็ตรงดีนะเพียงแต่ว่าเรื่องของพื้นผิวถนนเนี่ยที่มันดูแล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เนี่ยอะไร
ค่ะ
เดือนเดียว
เดือนเดียว
ฝาท่อพังพินาศเลยแล้วก็ที่สำคัญคือจะเห็นว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าอาคารพาณิชย์รถเลี้ยวก็เข้ามา
ค่ะ
ผิวพื้นผิวเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย ลดน้ำหนักของรถกับน้ำหนักของจักรยานมันต่างกันอย่างลิบลับอยู่แล้ววิธีการปูพื้นวิธีการบดอัดทางที่รถจะต้องขับผ่านมันก็ต้องอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็น
ต้องสอบถามไปนะคะเดี๋ยวไปคุยกับหัวหน้าแขวงการทางท้ายเหมืองจังหวัดพังงาคุณนกรทับทิมทองสุขสวัสดีค่ะ
แขวงการทางเนาะ หัวหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับด้วยความเคารพจากใจจริงเลยนะครับเห็นสภาพนี่ผมก็ไม่คิดว่ามันควรจะเป็น1
ค่ะ
เดือนมันน่าจะเป็นแบบ พังมานานแล้วทำไมงบประมาณ10 ล้านมันไม่เพียงพอไหมครับสำหรับการทำทางจักรยานที่ได้มาตรฐานจริงๆหรือว่าระยะทางที่ทำมันยาวไปงบไม่พอหรือยังไงฮะ
อ๋อเขามีโครงการงบมาแค่นี้ครับ
ครับ
จะกล่าวถึงว่าตอนนี้เป็นตรงนี้นะครับเป็นทางจักรยานนะครับ
ค่ะ
ทางหลวงหมายเลข4ครับตอนบางสักท้ายเหมืองนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
งบที่ให้มาที่ประมูลนะครับ9.8 ล้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
9.8 ล้านแล้วก็ทางความยาวทั้งหมด ช่วงที่ประมูลตอนที่ประมูลมาก็2 กิโล200 เมตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมรวมสองข้างก็4 กิโล 4นะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็
อืม
มีการคัดค้านจาก ทางหมู่7ครับ
ครับ
ก็เลยตัดเหลืออยู่ที่1 กิโลกับอีก600 กว่าเมตรครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็รวมสองข้างก็3 กิโลกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
เงินที่ใช้ไปก็ ที่ถัวจ่ายแล้วก็จะเหลือแค่6 ล้านครับ6 ล้าน 3
ครับ ครับ
ครับผม
หมาย
ค่ะ
แล้วก็
ถึงว่าเหลือ ยังเหลือเงินอยู่เหรอครับตอนนี้
ไม่ใช่ครับที่
ใช้ไป 6 ล้านกว่า
อ๋อใช้ไปแค่ 6 ล้าน 3
ครับผมครับผม
แต่ว่าอนุมัติงบมาทั้งหมด9ล้าน 8
9 ล้าน 8
ครับผม
ค่ะ
แล้วส่วนต่างที่เหลือทำไมไม่มาเพิ่มเติมในส่วนที่ ทำให้มันคุณภาพดีขึ้นปรับพื้นผิวบางส่วนให้คุณภาพดีขึ้น
อ๋ออัน นี้ทำตาม item ครับ item งานที่ว่าเขาระบุมาในสัญญาครับผม
ครับ ทุกอย่างนี่ตรงสเปคแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับตรงสเปคในสัญญาครับคือเราต้องยึดสัญญาเป็นหลักครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอ๊ะแล้วผ่านมาเดือนเดียวทำไมสภาพถนนมันถึงได้เป็นหลุมเป็นบ่อซุด
ไม่ใช่ครับคือขอกล่าวนะครับว่า
ค่ะ
ผิวจราจรที่บอกว่ามีปัญหาที่ว่าเป็นปัญหาก็คือจุดซอฟที่เกิดจากการก่อสร้างเนี่ยครับ
ค่ะ
คือตอนนี้นะครับคือยังก่อสร้างไม่เสร็จยังไม่ตรวจรับงานครับผม
อ๋
รับเมื่อไหร่ครับ
จะไม่มีการเบิกจ่ายครับผม
อ ค่ะ
ตรวจรับตุลาป่ะครับ
ไม่ครับคือทาง ผู้รับจ้างนะครับ
ครับ
ผู้รับจ้างขอยื่น ขอตรวจรับงานเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม
ครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ ทางกรรมการและผู้ควบคุมงานได้ไปดู
ครับ
มันยังมีจุดที่บกพร่องอยู่
อ๋อ
ครับ
ก็เลยสั่งให้ผู้รับจ้างดำเนินการให้มันเสร็จเรียบร้อย
ซึ่งกรรมการก็เห็น ค่ะ ค่ะ
ตามมาตรฐานกรมทางนะครับ
ค่ะ
พอช่วง ต้นเดือนสิงหามีมรสุมเข้าครับผม
ครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นจะฝนตกเยอะบริษัทก็เข้าทำไม่ได้ก็เข้าทำได้บางส่วน
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
พอทำเสร็จก็มีฝนตกบางช่วงช่วงนี้จะฝนตกเยอะแล้วก็ทำให้
ค่ะ มันมีอุปสรรคในการซ่อมแซม
เลยใช่เลยมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
ก็
เอาอย่างนี้ครับ
มาถึง
สิ้นเดือนสิง
หัวหน้
ปัจจุบัน
หาละ
าครับ
ค่ะ
ใช่กลางเดือน
แอ่งน้ำที่เห็น พื้นที่ถนนที่พังฝาท่อที่ทรุด
ครับผม
จุดที่เป็นหลุมแล้วก็ปะเอาไว้ จะเรียบและได้มาตรฐานเมื่อไหร่ครับ
เรียบมาตรฐานก็ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ครับเพราะตอนนี้กำลังดำเนินการเพิ่งฝนหยุดตกไปประมาณ3
ครับ
วันเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
เหลืออีก3 วันเองนะสิ้นเดือนแล้ว
ครับผมครับผม
<laughs> โอ้ก็จะเร่งให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้เลยเหรอคะ
ก็ ใช่ครับผม
อีกนิดนึงครับการออกแบบตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับการวางสเปค
ค่ะ
ก่อนที่จะเปิดซองยื่นซองประมูลเนี่ย ได้คิดคำนวณ เรื่องของสภาพทางจักรยานโดยตามหลักการสร้างทางจักรยานที่ถูกต้องไหมครับ
อันนี้ พอดีผมตอบในฐานะช่างคุมงานนะก็คือ
ครับ
ค่ะ
การออกแบบนี้จะออกแบบมาจาก ทำแผนไปจาก ที่แขวงแล้วก็เป็นการออกแบบจากเขตหรือจากกรมออกมานะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วออกแบบมาเพราะว่าคิดว่าทางจักรยานในส่วนของทางจักรยานนี่คือไม่ได้รับน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับ
ฮะใช่
ก็ เลยว่าจะต้องใช้งบไม่มากเพราะมันจะต่างกันกับผิวแอสฟัลต์คอนกรีตนะครับที่เราเห็นตามสายหลักของกรมทางหลวงนะครับ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ผิวแอสฟัลต์คอนกรีตนี่ถ้าเกิดเป็นผิวแอสฟัลต์หนา5 เซนนี่ตารางเมตรน่าจะอยู่ที่ ตอนนี้นะอยู่ที่360 กว่าบาทครับ
แต่ว่า
ค่ะ
แต่ผิว
มันมีมันทางบางช่วงที่รถใหญ่เนี่ย
ก็มีผ่านเข้าออกแล้วก็จอดอยู่ก็มีเนาะ
มันจะต้องผ่านเข้าออกเนี่ย
เรื่องรถจอดนี่เดี๋ยวคือผมต้องคุยแล้วก็ปรึกษากับด้าน ชุมชนอีกทีครับว่า
ครับ
ค่ะ
จะต้อง ตกลงกันยังไงว่าไม่ให้จอดหรือยังไงครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าให้จักรยานได้วิ่งและคนได้เดินอะไรกันได้สะดวกครับเพราะช่วงนั้นจะเป็นนักท่องเที่ยวฝรั่งจะเดินเยอะครับผม
ครับ ครับ โอ้ทางจักรยานสวยๆนี่ถ้าพังงาทำสวยๆมัน
ค่ะ สวยเลยนะเออ
ก็สวยเลยเพราะอย่างปราณบุรีทางจักรยานเขาสวยมาก
ค่ะ
แล้วก็ ตรงโล่งแต่ว่าในส่วนที่รถจะต้องร่วมใช้ทางร่วมกันกับทางจักรยานเนี่ยก็พังพินาศเหมือนกัน
<laughs> ด้วยน้ำหนัก
เพราะว่า
ครับผม
ด้วยน้ำหนักนะฮะ
ใช่ไหม ค่ะ
ครับผม
เอาล่ะยังไงเดี๋ยวยังไงฝากดำเนินการกันต่อด้วยนะครับขอบคุณนะครับหัวหน้าครับ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ